สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับรายการ เอ็กซ์ พี เค Solo นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเปิดเซิร์ฟ Minecraft แบบโคโลแบบใส่ plugin นะครับ ถ้าคุณสร้างเซิร์ฟไปแล้วคุณก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกโคโลของคุณ เลือกเซิร์ฟเวอร์ของคุณที่คุณสร้างไว้ครับ คุณดูคลิปแรกของผมอะวิธีเข้าโคโลครับ อันนี้ครับ แล้วก็อ๋อถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเข้าไม่ได้ครับ อืมๆผมเปิดแบบฟรีนะครับ แบบฟรีสามารถใส่ plugin ได้ห้า plugin นะครับ โหลดโหลดโหลด เนี่ยเสร็จแล้วนะแบบนี้ ก็กดไปที่องค์ประกอบครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เนี่ย มันก็เป็นแบบนี้ฮะไอ้นี่เซิร์ฟไม่รู้เป็นไรครับ มันเลยถูกแก้ไขให้เป็นแบบนี้นะครับ ที่จริงโคโลไม่ใช่แบบนี้ อย่างแรกก็กดที่ชนิด Minecraft นะครับ แล้วคุณจะเปิด Minecraft แบบเวอร์ชันไหน แล้วก็โคโลไหน ผมจะเปิดแบบ หนึ่งจุดห้าจุดสอง แบบโคโลก็กดอันนี้ครับ แล้วก็กดบันทึก ก็รอโหลดนะ อ่า เวลาโหลดเสร็จแล้ว คุณก็ต้องมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ คุณก็ต้องมีตัวโปรแกรมนี้นะ แล้วก็กดไปที่ เดี๋ยวผมโปรแกรมนี้ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลดไว้ล่างคลิปนะครับ อืม อย่างแรกคัดลอกตรงนี้มา ผมใส่ลิงก์โหลดไว้ล่างคลิป ชื่อผู้ใช้ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วกดเชื่อมต่อ ก็รอให้มันโหลดเสร็จนะ อ่า เวลาเสร็จแล้วคุณก็จะเห็นตรงนี้ มันจะขึ้นว่า plugin อยู่ แล้วกดเข้าไป เห็นมันจะเป็นหน้าเปล่า แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ plugin ลงไป อยู่ไหนนะผมก็หา plugin ไม่ค่อยเจอ plugin หาย รอแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในนี่เลยก็แล้วกัน ก็ นี่ นี่ plugin แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์โหลด plugin ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ อืม แล้วก็นี่ผมใส่ plugin สมัครสมาชิกลงไปนะครับ อ่าก็เห็นเข้าไปแล้วนะครับ แล้วคุณก็เข้าไปที่ตัวโคโลของคุณ แล้วก็กด คุณก็กดเลีย ร้อยรีเซิร์ฟเสร็จ
ตัวตัวตาย
คัดลอกเซิร์ฟไป แล้วเข้าตัวเกม Minecraft ครับ รอแป๊บนึง เออพอได้แบบนี้ก็อืม ใส่เซิร์ฟเวอร์ของคุณไป นะครับมันก็จะมีขึ้นหน้าสมัครมาแล้วนะครับ
ก็บอกนี่ เก่งดีนี่หว่า ไอตัวนั้นมันก็เก่งดีนะก็บอก ก็เก่งดีนะ
เห็นไหม ก็ขึ้นสมัครสมัครเสร็จแล้วแค่นี้ครับ แต่ถ้าของฟรีมันใส่ plugin ได้แค่ห้า plugin นะครับ อืม นี่บ้านนี่ผมสร้างเองนะดู
ไอ้นั่น
ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ